สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปแนะนำวิธีการปิดการเก็บข้อมูลที่ดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตผ่าน Safari ไปเก็บใน iCloud Drive เพื่อไม่ให้เปลืองพื้นที่ใน iCloud ส่งผลให้ iCloud เต็มเร็วครับ ซึ่งมีเพื่อนๆหลายคนสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาว่า แล้วสำหรับไฟล์ต่างๆ ที่เก็บอยู่ใน iCloud Drive ซึ่งดาวน์โหลดมาแล้วจะลบยังไง จะทำยังไงให้ได้พื้นที่ใน iCloud กลับคืนมา วันนี้เราไปดูวิธีสุดง่ายในการลบไฟล์และโฟลเดอร์ใน iCloud Drive ทำให้เราได้พื้นที่กลับคืนมา ทำได้ง่ายๆ ไปลบกันด่วนๆ ก่อน iCloud เต็มกันครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ สำหรับวิธีลบทำได้ง่ายมากๆครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอปไฟล์ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ให้ดูที่ข้อความด้านบนก่อนนะครับ ต้องเป็นคำว่าเลือกหา ซึ่งเป็นด้านบนสุดของรายการไฟล์ ถ้าเป็นคำอื่นๆ เช่น ชื่อโฟลเดอร์ ให้เพื่อนๆ แตะปุ่มรูปลูกศรมุมบนซ้ายเพื่อย้อนกลับไปเรื่อยๆ จนพบคำว่าเลือกหา ซึ่งเป็นด้านบนสุดของรายการไฟล์ครับ จากนั้นแตะเลือก iCloud Drive ไฟล์และโฟลเดอร์ทั้งหมดใน iCloud Drive จะแสดงขึ้นมา แต่ก่อนที่จะลบให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่ามีไฟล์หรือโฟลเดอร์ไหนที่ต้องใช้หรือเปล่า เพราะการลบจะเป็นการลบแบบถาวร เอากลับคืนมาไม่ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกที่จะ Copy ไฟล์ที่จะใช้ไปเก็บไว้ใน iPhone ก่อนได้ เมื่อ Copy เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยทำการลบก็ได้ครับ ในหน้าจอนี้ให้เพื่อนๆแตะปุ่มรูปจุดสามจุดในวงกลมด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งเลือก จากนั้นแตะเลือกไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการ Copy หรือต้องการลบ รายการที่เลือกจะมีปุ่มรูปลูกศรสีน้ำเงินแสดงขึ้นมาครับ โดยการแตะซ้ำอีกครั้งจะเป็นการยกเลิกการเลือก ถ้าต้องการเลือกทั้งหมด ให้แตะคำสั่งเลือกทั้งหมดด้านบนได้เลยครับ หลังจากที่เลือกทั้งหมดแล้ว ถ้าต้องการยกเลิกการเลือกทั้งหมด ให้แตะคำสั่งเลิกเลือกทั้งหมด เมื่อเลือกไฟล์และโฟลเดอร์ที่ต้องการได้เรียบร้อยแล้ว ถ้าต้องการคัดลอกไปเก็บไว้ก่อนลบ ให้แตะไอคอนรูปโฟลเดอร์ด้านล่าง ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เลือกใน iPhone ของฉัน แล้วแตะเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการคัดลอกไปเก็บไว้ แล้วแตะคำสั่งคัดลอกได้เลยครับ เมื่อคัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีลบไฟล์และโฟลเดอร์จาก iCloud Drive ทำได้ง่ายๆครับ ให้ทำการเลือกไฟล์ด้วยการแตะปุ่มรูปจุดสามจุดในวงกลมด้านบน แตะคำสั่งเลือก จากนั้นแตะเลือกไฟล์ที่ต้องการลบครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกทั้งหมดเพื่อลบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วแตะไอคอนรูปถังขยะด้านล่างเพื่อทำการลบได้ทันที ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ในกรณีที่มีข้อความถามยืนยันการลบแสดงขึ้นมา ให้แตะคำสั่งลบเพื่อทำการลบได้เลยครับ ด้วยวิธีง่ายๆนี้เพื่อนๆก็จะได้พื้นที่ว่างใน iCloud เพิ่มขึ้น ได้พื้นที่ว่างกลับคืนมาแล้วครับ อย่าลืมไปลบกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ